สวัสดีครับ หวยลาวงวดนี้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับสำหรับ พายุเข้า คืนนี้นะครับ วันนี้ก็ตกทั้งคืนทั้งวันนะครับ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดูหวยลาวนะครับ งวดนี้ งวดนี้เน้นสี่กับหนึ่งนะครับ รับประกันนะครับงวดนี้ครับ ก็ชอบตัวไหนก็ค่อยพิจารณาเอานะครับ ไม่ชอบก็ดูผ่านไปก่อนนะครับ งวดนี้ก็มีเลขจับคู่ สองตัวและ สามตัวนะครับ สามตัวตรง สี่คู่ ครับมาแล้วนะครับ หวยงวดวันที่ยี่สิบ เอ็ดนะครับ เดือนเก้า จับคู่ หกคู่นะครับ ที่นำมาให้พอเป็นแนวทางนะครับ ก็ดูแล้วก็พิจารณา ชอบคู่ไหนก็เอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ สำหรับหวยลาวจับคู่ สามตัวตรงนะครับ ดู ก็มีสี่ชุดนะครับ สามตัวตรง หวยสูตรนะครับทำมาพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ได้นำมาให้พิจารณาดูเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านโชคดี ก่อนอื่นสำหรับผู้เข้าชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะครับ